วันนี้ครับวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ เรามา รามในฐานะนักเรียนม หกวันสุดท้ายแล้วครับ
ไปโรงเรียน
คือถ้ากระนุยเลิกถ่ายมันก็จบแล้วมันก็ไม่เด่นแล้ว
ใช่ เอาฟ้ามืดๆไป รู้สึกดีนี่คือเราจะเอาฟ้ามืดๆกัน
สว่างจ้า
ไม่ล่ะ
นี่ครับตึกส้ม
ขึ้นมาสามคน
จริงๆเป็น หอสมุดแล้วก็ศูนย์หนังสือรามนะครับที่ เรานัดพบกันในวันนี้นะครับ
ครับไม่เป็นที่ที่เรามา อยู่รอเพื่อนที่นัดกันไว้นะครับจะไปเรียนพิเศษกันนะครับส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็มาบ่อยเหมือนกัน
เอางี้ดีกว่าใครมาหกโมงครึ่งยกมือ
นี่คนถ่ายมาถึงหกโมงครับ
มึงเอา
ใครมาเช้าสุด
คนถ่ายนี่
ใครมาเช้าสุด
นี่เลยครับคนถ่าย
คนถ่าย
นี่หนึ่งแล้วที่สองที่สาม
ขอบคุณคนถ่ายครับที่เสียสละเวลามาเช้าวันนี้
จริงกูมาเจ็ดโมง
ผมเมอ คนถ่ายครับ Kanit Kittipatwong ครับสุดหล่อสุดหล่อ
ต่อไปจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
ซ้ายมาตรง
ซ้ายมาได้เห็น
นี่ไงชุดคุยรับปริญญารามเนี่ยอยากรับปริญญามาก เนี่ยชุดคุยราม
มีใครอยากอยากเข้าไปรับบ้างครับ
เข้าสารนิลามเว้ย
นี่ครับตึกเวียงผานะครับข้างหน้า
ตึกที่เราสอบ
ตึกที่ทุกคนต้องเข้ามาก่อนนะครับ
มหนึ่งมาสอบกัน
มาสอบตั้งแต่หกปีที่แล้ว
เอาไม่รู้เหรอ
อ้าว
ไอ้เหนียวเอ้ยจำไม่ได้
สอบมาจากไหนอะมาจากไหนอะ
ก็ข้อสอบนะครับก็
หนีเข้ามาจากพม่าเข้าเรียนได้เลย
ทำได้ครึ่ง
คุณหม่องเหมียวนะ
โอ้โห
ตากล้องทิ้งสัมภาระนะครับ
ก็ทำไปครับ เดินกันอย่างเรียบร้อยมากเลยแต่ละคน
ผู้ชายขึ้นฝั่งนี้
วันนี้สังเกตว่าทุกคนเรียบร้อยผิดปกตินะครับ
ฝั่งนี้
ปีปีที่เรามาสอบป .หก น้ำไม่ท่วมมึงก็มาสอบปีอื่น
เริ่มจำไม่ได้ครับก็ไปสอบ
มาสอบป .หก น้ำไม่ท่วม
ท่วมของเรา
เขาเดินมากับวีเขาถอด
ท่วมเฮียกูยังกูยังทีหลังอายอยู่เลย
ตรงแยกนะครับน้ำท่วมประจำครับเดินมาไหนฝนตกนี่ต้องย่ำน้ำเข้าไปครับ
เออ คือทุกคนที่จะเข้ามาร่วมฝึกได้ต้องผ่านจุดนี้มาก่อนทุกคน
น้ำท่วม
จำไม่ได้วะ
ซ้ายขวา
ซ้ายแล้วกันครับ
ซ้ายใช่ไหม
ตรงนี้สวยกว่าเว้ย
อ้าวไปไหน
ซ้ายสวยกว่า
ซ้ายสวยกว่าโรงเรียนกู
โอ้
มติเอกฉันท์นะครับไปทางซ้าย
เรายังไม่เราเราเราไม่ได้ผ่านหอประชุมนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำซากโรงเรียนของผมที่ตอนนี้โดนโดนทุบไปโดนทุบหายไปแล้ว
ไหนครับ
ไปดูโรงหากันดูโรงหาก่อน
ทำไมโรงหา
เพราะถ้าเพราะกูแกล้งนี้ตอนเราเดาแล้วคุณก็จะเป็นเราเดา
คือวันมาสอบกูพยายามหาโรงเรียนหาไม่เจอ
อ้าวนั่นรถพ่อโตไม่ใช่เหรอ
ไอ้พ่อโตขับไปส่ง
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้ลูกเข้ามา
ก็ครับดูครับ
รู้สึกยังไงที่มา
ข้างซ้ายมือครับซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนั้น จะเป็นโรงอาหารนะครับพวกเราจะไปเรียนวิสุทธ์กันก็จะมาแดกกัน แต่ว่า
จะมาแดกเลยใช้คำว่าสุภาพ
จะมารับประทาน
มันสาไปแล้วครับ
จะมารับประทานไม่ตึ๊ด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 คัด
คัดคัดคัดเปิด action
นี่ครับโรงอาหารฝั่งซ้ายมือครับจะเป็นที่เอาไปรับประทานอาหารกันนะครับ ก็ครับสมัยก่อนตรงนี้ครับเป็นโรงเรียนเก่าผมสถานีประถมป .หนึ่ง
นี่กลายเป็นโรง
ป .หนึ่ง ถึงป .สาม ครับตอนนี้ก็โดนโดนยุบเรียบร้อย
ที่ไม่เรียน
ไม่ได้โดนยุบโดนทุบ
ก็ตอนนี้ก็อย่าง
นี่ครับตอนม .หนึ่ง ผู้ปกครองมานั่งรอสอบแถวนี้นะครับเต็มไปหมด
สุดยอดนะครับ
นี่เราต่อกันใช่ไหม
เฮ้ยแล้วเรามากินโรงอาหารนี้เหรอวะ
โรงอาหารนี้ครับพี่ครับตรงนี้ครับมุมนี้เลยครับที่มานั่งกินกันประจำประจำครับสุภาพเรียบร้อยวันนี้สุภาพเรียบร้อยงดคำหยาบนี่ได้รับนะครับคุณหม่องเมียวนะ
ผู้หญิงคนเดียวถ้าไม่นับสตรีข้ามเพศ
นี่ครับนี่ทางเดินเชื่อมตึกนะครับไปถึงโรงเรียนโรงเรียนที่สองของผมครับป .สี่ ถึงป .หก สถานที่ประถมอยู่นี่ครับตอนนี้ก็เป็นซากครับไม่มีไม่มีใครใช้ครับก็นี่ครับต้นไม้ขึ้นเยอะเลยอนุรักษ์
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่ครับตึกเวียงผาเห็นแบบเต็มๆนะครับ
ตอนแรกคุณรู้ว่าสอบตึกเรียงผา
เรียงผาห่าเลยอุ้ยหยาบคายแล้วโอ้ยคัดคัด
ไอไอคนนี้นี่นี่หลุดตลอดนะครับคนนี้หลุดตลอดนะครับคนนี้บุริศวรรณพรนะครับหลุดตลอดครับ
มันอยากเด่น
ระวังระวังระวัง
มันอยากเด่น
ไม่ครับผม
อ่านี่พี่แซมนะครับ อยากเด่นครับ
อยากเด่น
ที่วัดตันบุรี
รอแล้วรอรอนี่ครับหกปีที่ผ่านมาครับ ผมก็งงเหมือนกันทำไมฟอฟอแฟนมาก่อนพอเพื่อนตลอดเลยคือถึงเรื่องพอพอเพื่อนก่อนพอแฟนไม่ใช่เหรอ
พอแล้วนะ
พอแฟน
พอแฟน
มาก่อนพอเพื่อน
แล้วแฟนไปไหน
นี่ไงโรงเรียนผมสวยไหม
ไหน
สวยสุดยอด
เนี่ยเหรอครับอ๋อ
เดี๋ยวก็เป็นซากกันบอกเนี่ย
นี่นี่ตึกใหม่ยิ่งใหญ่มาก
เดินผ่านทุกวันไม่รู้นะครับนี่สถานีประถม
นี่ตึกประถมเก่า
ไม่ออก
กลายกลายเป็นบ้านพักโครงงานไปแล้ว
นี่ใช่ว่าตึกใหม่เพชร
อ่านี่ตึกใหม่ ตึกอะไรไม่รู้ครับ
ตึกอะไรไม่รู้ครับ
นี่ก็ตึกใหม่เหมือนกันไม่รู้ตึกอะไร
เนี่ยรามคำแหง University
อันนี้อันนี้ที่จอดรถนะครับ อันนี้ที่จอดรถนะครับ
ที่จอดรถเหรอครับเนี่ยโอ้
ยิ่งใหญ่มาก
สุดยอดมาก
ทำไมทำไมอยู่มาหกปี
เออเออ
สวยกว่าโรงเรียนเราอีกนะครับ
อย่าเล่นมากนะครับเดี๋ยวเข้าคุก
เพื่อนเพชร
สวัสดีเพื่อนเพชรหน่อย
นี่เพื่อนเพชร
ไหนครับอ๋อนอนอยู่นี่ครับ
ชื่ออะไรครับ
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 นี่อันนี้อันนี้แจ็คกี้อันนี้ซัมมี่ก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยครับพี่ภูมิอยากลอยครับเดินเดี่ยวๆโคบาโลแหละ
อยากเด่นไง
พี่เวียพี่เวีย
พี่เวีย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 ไปต่อตัวเอง
อ่าถึงทางแยกครับไปหาตรงไปไหมครับ
พอเวียงผาก็จะเวียงคำครับ
เฮ้ยต้องกดปุ่มตรงไปปะวะ
ไหนเวียงคำ
เลือกทางเลือกทาง
ไหนเวียงคำ
เวียงคำนะครับข้างหน้าคือเวียงคำ
ไอ้เหี้ย
ขวามือนะครับไม่สาย
อ๋อขอโทษขอโทษตะกร้อสับสนนิดหน่อย
ป้ายต้องไปมองป้ายก่อน
อันนี้คณะรัฐศาสตร์
โอเคนี่เวียงคำครับ
เนี่ย
เวียงคำตา
นี่นี่คณะรัฐศาสตร์ครับ
เลี้ยวไปทางซ้าย
จริงๆเป็นสวยว่ะ
ไม่เดี๋ยวจะไปหอประชุม
ไปหอประชุม
มึงจะเดินอ้ามอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดินผ่านได้มันเชื่อมกันอยู่แล้ว
หอประชุม
ต้องต้องดูป้ายก่อน
ตรงไปเป็นหอประชุมนะครับ
นี่รถพ่อเอิร์ธนะฮะ
เอ่อ
นี่นะรถพ่อเอิร์ธ
ที่ที่ให้ที่ให้เรา
แป๊บซี่ครับแป๊บซี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อันนี้ก็มาส่งเรียนเรานะวันเนี้ย
อ๋อนี่มีจัดงานเลี้ยงอำลามหกครับ
นี่ครับอันนี้ตึกเวียงคำนะครับ
ที่ตาลเข้าใจ
ผิดกับตึกเวียงผาครับ
ก็ถ้าเวียงเวียงผาจะเป็น V V K V K นะ
วี พี บี เวียงผา วี พี บี เวียงคำ วี เค บี
ขนาดขนาดคนในทีมงานก็ยังสับสนเองนะครับ
ผมอยู่ที่นี่มา สิบสอง ปีนะครับ อยู่มา สิบสอง ปีในร้านนี้ไม่หลงแล้ว ชื่อตึกที่ไม่เคยจำได้เลยเวียงผาเวียงคำแสงคำฝ้ายคำหาอะไรไม่รู้ หยาบหยาบคายอีกแล้วคัดคัด
หลุดหลุดอีกแล้วครับหลุดอีกแล้วครับ คนนี้หลุดตลอดครับ
ก็ สิบสองปีที่ผ่านมา
เอาไปพี่พีเงียบครับ
ซึ้ง
กำลังซึ้งกำลังซึ้งพูดไม่ได้เดี๋ยวร้องไห้
เตะปาก
อยากจะอยู่ต่อไหม
พี่พีแค่ว่าอยากอยู่ต่อสักปี
พี่พี่พีอยากอยู่ต่ออีกสี่ปีครับ
เพื่อนอยู่ด้วย
เชื่อว่าจากการทำนายของ
เปล่าเพื่อนก็อยู่เยอะ
พอเราเข้าไปถึงในห้องปั๊บมันจะแบบ
เออทางนี้เดียวทางขวาด้วยทางขวาด้วย
ทำไมวันนี้ห้องมันเงียบๆพวกเราแม่งมานี่กันหมดเลย
วันนี้รถถนนเงียบมาก
นี่หอประชุม
เดินทาง
ไหนครับนี่ไปทางไหนครับ
นี่หอประชุมเนี่ย
ด้านซ้ายมือครับอาจจะเป็นด้านหลังของหอประชุม
มึงไปถ่ายบ้างไหมถ่ายแต่คนอื่นมึงอย่าถืออภิสิทธิ์เจ้าของกล้อง
ไม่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 
ไม่ก็จะมาจัดที่หอประชุมนี้นะครับ
เนี่ยข้างซ้ายข้างซ้ายดูดิ
จากโรงเรียนเราเล็กไป
นี่หลังโรงเรียนครับ
ส่วนประตูที่เราใช้โดดก็จะอยู่อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งครับ
ข้างประตูที่เราใช้โดด
โดดอะไรครับโดดจากกิจกรรมโรงเรียนต่างๆ ที่ต้องเข้าไปนั่งรอข้างในนะครับ
โดดทุกกิจกรรมทุกที่มีครับ
ประชุมผู้ปกครองก็โดดทางนี้เหมือนกัน
ล่าสุดครับล่าสุดซูโดคูครับ
และโดดไปไหนครับ
โดดไป
ก็โดดไป
ซีเลอร์
ลองถามแซมดีกว่าครับมีประสบการณ์ที่ดี
ซิสเลอร์ร้อยยี่สิบ
เออ
ไงพี่แซมครับ
แซมโดดไปไหนครับ
ไปกินซิลเลอร์ครับไปกินซิลเลอร์
ได้ข่าวว่างานงอกไงครับ
ไม่ใช่งอกธรรมดาด้วยนะ
เฮ้ยจะมาอีกทีมาวันไหนวะเนี่ย
มันมาแล้วว่ะ
มาอีกทีตึกเนี้ย
บอกไหว้ครูปีหน้า
วันไหว้ครูครับ
ไหว้ครูปีหน้ามาเจอกัน
เราจะมาเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากจบไปแล้ว
อ๋อ
เดินมุดนี่แล้วไปออกหน้าดีไหม
มองเลยนะ
ได้ว่ะได้ว่ะ
แล้วก็
นะครับอันนี้คานสวปครับข้างขวาครับ
ที่เดินมาข้างซ้ายขวามือนั่นคือแซมพีครับ
ไม่โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
รับเชิญหน่อยมาดารับเชิญหน่อยไหม
เฮ้ยเลยเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไป
สาย
ลงไปเลย
ทางไหนครับทางไหน
ไปอยู่มา
เราเรียก
เดินเดินเดิน
ใต้ตึกครับใต้ตึกนี่คือใต้ตึกของ
เล่นเด็กมันไม่ได้
ของหอประชุมนะครับก็
ไกด์นำทัวร์
ยิ่งใหญ่ครับมาถึงง่ายครับโรงเรียนเราไม่มีคน
ดูเดิน
ใช้ใช้วางอาหารตอนเที่ยงครับ ให้เด็กลงมากินข้าวตรงนี้ครับ งานภาษาไทย
เรากำลังจะไป
คงต้องได้จบที่หอพระแล้วแหละ
รามมะขุนครับ แล้วผมก็ที่ประจำการ ยึดรวมจิตใจของพวกเราทุกคนไว้
จับก็จะได้เป็นบรรยากาศ
เราเดินแค่ชั่วโมงเดียวเอง
อยากเข้าแถวสายอะ
เออเก๋ไหม
เข้าไปเข้าไปถ่ายอาจารย์ผมตั้งใจมาสายผมมาถึงตั้งแต่หกโมงแต่ผมอยากเข้าแถวสาย
จำได้ครับนับนับไปรษณีย์รามครับโกน
แล้วเปิดแล้วเปิดกล้องให้อาจารย์ดู
ไม่ไม่เขาแจก
แล้วแล้วเราก็เซ็นชื่อคนละใบ
ผมจำ
โดยที่ไม่ได้เซ็นชื่อของตัวเองเซ็นชื่อของอื่น
แต่จะลองราคา
ดูเพื่อนสวดมนต์
เห็นได้ยังไม่มีสิทธิ์สอบเขาบอกวันนี้ห้ามสายเว้ยถ้ามาหกสายนี่ไม่มีสิทธิ์สอบ ส่วนนั้นเป็นรถเคนนะครับเป็นรถเคน อันนั้นมันซ้ายมือเป็นรถเคนครับ
เอาไม่ต้องไม่ต้องบอกกันรู้ครับ
เออ
เออข้างหน้าเป็นตึกบริหารธุรกิจนะครับ แล้วก็นี่ประตูใหญ่หน้ารามครับ
ประตูใหญ่ครับ ตรงนั้นก็เป็นสระน้ำวางสระปทุม
จริงดิ
โกหก
ไอ้ซัมบึก
อันนี้คณะศึกษาศาสตร์นะครับตึก
นี่ครับผมมีเรื่องจะเล่าครับผมมีเรื่องจะเล่า
ถ่ายยาง
ดูครับดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ประตู
หน้า
หน้าหอประชุมประตูหน้าหอประชุม
ครับไม่ชอบหน้าครับเขาชอบประตูหลัง
ไม่ไม่ใช่แล้วล่ะเพชรแล้วแหละ
นี่ครับข้างขวามือครับเห็นเห็น
ขวามือ
เห็นหอนี่ไหมที่อะไรเนี่ย อันเนี้ยนี่นี่นี่ทองคำแท้นะครับรู้ป่ะ ใช้ทองคำแท้ชายทำทำนะครับ
โครงนี้
ศาลานี้
โครงนี้
ทองคำแท้นะครับสามสิบกิโลเอ้ยสามสิบบาทป่ะ
เฮ้ยเอาสักอย่าง
เอามาจากไหนเอามาจากไหนเนี่ย
อาจารย์สมบัติ อาจารย์สมบัติ
โครงนี้ครับเอ่อเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้เขาจะติดรูปจะติดพระบรมสารีริสของ
อาจารย์สมบัติบอกใช้ทองคำแท้เว้ย
ก็จะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับผม
แล้วเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผม
เราก็จะโดด
เราก็จะโดด
จะโดดอีกกับปีสุดท้าย
ข้างหน้าจะถึงแล้วนะครับลานพ่อขุน
อยู่ให้ครบนะ
โดดดีวะมาจะได้มาเที่ยวเว้ย
เห็นว่าผู้หญิงยังคิดได้เลย
นะครับหอสมุดกลางครับ หอสมุดด้านขวาหอสมุดกลาง
นี่หอสมุดกลาง
มีความ
ก็ไม่เคยเข้ามาเลย
ที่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 แทบไม่เคยเข้าไปเข้าไปแค่สองครั้งก็ไปทำโครงงาน
สิบสองปีเคยเข้าไปแค่สองครั้งเหมือนกันครับไป
ครั้งครั้งแรกเข้าไปมหนึ่งนะครับครั้งที่สองเข้าไปทำโครงงานนะครับ
ไปกับเพื่อนครับไม่ได้จิตใจเข้าไปอ่านหนังสือห้าแล้วนะครับ อุ้ยทุกอย่าง
แซมเข้าไปบ่อยใช่ไหมครับต้องไปสวัสดีแม่ยาย
แม่ยายของพัด
ข้างหน้านี่เป็นลานพ่อขุนแล้วครับจะถึงแล้ว
ทางกองรีบมากครับ
ขอดู ขอดูหน้าสมาชิกให้เต็มๆหน่อย
ตอนนี้เหลือแต่ตัวครับหัวใจ
หัวใจไปกับฟีแล้ว
พี่โน่
ชอบคุณวิดา
ตัดโตไปตัวนี้ก็ได้แล้ว พอเวลาเนี่ยณเดชน์เขาซีมาปอดเรายกเป็นกู
เริ่มร้อนๆแล้วครับ
ไปแล้วก็นกพิราบกระจุย
ต้องเป็นหัวใจไม่เลย
ไอ้เดี๋ยวเราไป
เป็นโน่เก่งว่ะเก่ง
ข้ามข้ามข้ามถนนข้ามถนนดูรถด้วยครับ ข้ามถนนดูรถด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอารถทาย
เอาเลย
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งครับวิ่ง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 
ดูพวกดูพวกเกียร์ นกไม่ได้กลัวคนเลยจริงๆดูดินกมันไม่ได้กลัวเลยนะ
เห็นป้ายไหมครับ
บินไปแล้วครับ
พักตะวันใหม่ครับเนี่ยตอนที่ผมเข้ามหนึ่งมาเนี่ยผมก็ได้ยินชื่อนี้มานานแล้วดูยิ่งใหญ่อลังการมากๆพรรคตะวันใหม่ ไม่รู้ว่ามันคือพรรคอะไรเหมือนกัน
พรรคตะวันใหม่เป็นคู่แข่งกับพรรคอะไรเหรอครับ
อ๋อเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย
ได้พรรคตะวันเก่าอ่ะ
เข้ารถแดก
โอ้ยมูฟี่พัด
ไปไหว้พระขุนหน่อยครับไปไหว้พระขุนหน่อย
ที่ออกแนวไม่มีอะไรทำครับไล่นกเล่น
เล่นมา
ไปไปไปไหว้พระขุนกันหน่อยครับวันสุดท้ายแล้ว
บนอะไรบนไว้นะจ๊ะ
ว่าไงครับร้านพ่อขุน
แล้วล่างได้ไหมอ่ะ
ที่เห็นเขาตั้งเสากันอยู่รอบๆนี่คือไม่ได้ว่าห้ามเข้านะแต่คือเขาไว้รับ
พัดตั้งแต่มุกแพงแล้วนะมึง
ไม่ใช่หอย
ไม่มุกมุกไข่เมื่อกี้มุกไปพัดใช่ไหม
ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งอะครับ
เราจะเข้าโรงเรียนทันไหม
ถ้าถ้าเราเข้าไปโรงเรียนทันเดี๋ยวเราได้ถ่ายวิดีโอภาพ เข้าสายกันนะครับ
คนไหน
คนที่เดินมากับเราอ่ะ
อยากจะบอกอาจารย์เชิญโฉมว่าน่าจะสวดคาถาบูชาพ่อขุนน่าจะได้สิริมงคล
เป็นครั้งแรกที่กล้องเงียบนะครับ
ไปไหมเข้าไปไหว้ไหม
ก็ไปไหว้ไหมครับตะกล้อง
ไปไหว้ไหม
ตะกล้องมาเป็นคนแล้วครับ
ไม่ถ่ายด้านหน้าบ้างเลย ตานไว้ป่ะเดี๋ยวไปให้
ก็เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเออเนี่ย
อ๋อแกว่ายัง
ไปแล้ว
ไปถ่ายข้างหน้าดิ
จริงจังครับจริงจัง
ตัวบูพ่อขุนไหมครับ
ไปครับ
อย่าเลย อย่าไปบู